จากพื้นที่รกแบบนี้นะครับ จะเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะทำยังไง
สวัสดีครับวันนี้จะพาไปดูหน้างาน1วันนะครับผมกับการทำงานของทีมงานเรานะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางไปหน้างานกันเลยนะครับผม แวะเติมน้ำมันก่อนนะครับผมเติมเชื้อเพลิงก่อน หน้างานของเราวันนี้จะเป็นการตัดต้นไม้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าหน้างานมันจะรกขนาดไหนนะครับ
หน้างานวันนี้นะครับเป็นเคลียร์พื้นที่ต้นกระถินนะครับผม ประมาณนี้นะครับ การทำงานในวันนี้ก็จะเคลียร์ต้นกระถินนะครับ ฟันออกให้เหลือ ต่อประมาณนี้นะครับ จากนั้นทีมงานก็จะใช้เลื่อยนะครับ ตัดต่อนะครับ เศษไม้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ทีมงานก็หลังจากเคลียร์ไปกองไว้แล้วก็จะใช้เลื่อยตัด ต่อกระถินที่เหลือนะครับ ไล่ตัด การทำงานวันนี้ก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นหินด้วยนะครับ ไม่สามารถตัดแบบติดดินได้เลยนะครับ ตัดได้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม อันนี้ก็สลับกันช่วยกันในการตัดนะครับผม2เครื่องนะครับในการทำงานวันนี้นะครับผมในการเดินก็ยากนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มันเอียงด้วยนะครับ นี่นะครับ ดีที่แดดไม่ค่อยร้อนนะครับในวันที่ทำงานนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้างานของเราวันนี้นะครับ ใช้เวลาในการทำงาน 2 วันนะครับ เป็นไงบ้างครับผม นี่จะเป็นก่อนที่เราจะตัดเคลียร์พื้นที่นะครับ ค่อนข้างรกนะครับผมฝากด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับผม
เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินทางกลับ
ใครที่ต้องการเคลียร์พื้นที่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมตามเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ